หนองบัวลำพูเป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจำได้เนี่ยนะฮะก็คือกรณีที่ เขยคลั่ง
ใช่
แล้วไปแทงแม่ยายกับลูกของแม่ยาย
ค่ะ
แล้วก็ขับรถชนชาวบ้านถ้าคุณผู้ชมจำได้วทันยูประเด็นเนี่ยขอขึ้นผังผู้เกี่ยวข้องหน่อยได้ไหมคดีนี้ก่อนจะเปิดภาพล่าสุดเนี่ยนะฮะ ผังผู้เกี่ยวข้องขึ้นมาหน่อยฮะวทันยูเนี่ยเขาคิดว่าเมียเขาเนี่ยไม่อยากคบเขาแล้วเขาก็ตามตื้อเมียเขาเนี่ยนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายน้องน้ำเนี่ยก็เลยตามแม่เนี่ยมาช่วยเหลือปรากฏว่าพอยายกุหลาบมาปรากฏไอ้นี่เนี่ยก็แทงเลยพอแทงเสร็จคุณผู้ชมฮะมันก็ขับรถเนี่ยไล่ชนคนและเห็นบอกว่าคุณแววตาใช่ไหมเป็นลูกของยายกุหลาบก็ตามมาสมทบอีกทีนึงก็ถูกทำร้ายจนตายสุดท้ายชาวบ้านบาดเจ็บ3คุณยายกุหลาบกับลูกสาวคือแววตาก็ตายอีก2คุณผู้ชมครับภาพล่าสุดวันนี้เนี่ยนะฮะตำรวจเขาคุมตัวทางด้านนายวทัญญูใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไปสอบปากคำเพิ่มเติมขอดูภาพตอนเช้าที่นักข่าวช่อง8ไปถึงหน่อยนะฮะโดยเบื้องต้นสภ.ศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูตำรวจยืนยันจะไม่นำตัววทัญญูนะฮะไปชี้จุดทำแผนเนื่องจากว่ากลัวว่าจะโดนประชาทัณฑ์แล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตำรวจเนี่ยมันจะมีบางช่วง เห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปคุยกับไอ้เจ้าบอลชื่อเล่นใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็ทางด้านของภรรยาก็คือน้องน้ำเนี่ยซึ่งเป็นลูกของทางด้านผู้ตายเป็นหลานด้วยแหละของคุณยายกุหลาบเนี่ยเข้าไปขอคุยกับไอ้บอลในห้องสืบสวนเนี่ยนะคะก็คือถามในบอลว่าทำยายทำไมถึงทำขนาดนี้แล้วฉันจะอยู่กับใครแล้วพี่สาวของคุณน้ำเนี่ยก็ไปช่วยถามด้วยว่าแล้วทำแบบนี้ไม่คิดถึงหมาเหรอคือที่บ้านเนี่ยไอ้บอลจะมีหมาตัวหนึ่งที่รักมากเขาก็บอกคิดถึงเนี่ยค่ะเป็นคลิป
ไหนมีภาพใช่ไหม
ถามแหน่ มึงว่าแล้วสอนกูจังสันจังซี่ดีคันเฮ็ดได้จังซั่นจังซี่ดีมึงได้คือเฮ็ดเรา แล้วกูสิอยู่นำไผกูถามมึงดูแม่กูตายแล้ว อีอ้วนแม่ว่ามันสิอยู่นำไผ
เธอบ่คิดฮอดหมาเธอบ่ หมาเธอเธอบ่คิดฮอดหมาเธอบ่ นั่นตัว เธอเฮ็ดหยัง ตอบให้ยายฟังแน่ล่ะ ตอบเป็นคำให้ยายฟังแน่เธอคิดเฮ็ดหยังเอา ฮะ มันศูนย์ คิดฮอดหมาบ่บัดเนี่ย คิดฮอดทั้งคนทั้งหมา โอ้ยเนาะ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะเมื่อวานนี้มันอ้างว่ามันติดเกม ROV แล้วมันฆ่า2ศพขับรถชนดะเลยนะฮะอีก3รายด้วยกันล่าสุดวันนี้ญาติเนี่ยก็เลยเหมือนเข้าไปถามมันเนี่ยนะฮะด้วยความโกรธแค้นบอกมึงฆ่าเขาทำไมแม่กูตายไปแล้วปรากฏว่าไอ้บอลเอาแต่ก้มหน้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ตอบคำถามอะไรทั้งสิ้น เห็นบอกว่ามันมีอีกมุมหนึ่งโดยวันนี้ไม่มีญาติคนไหนนะฮะมาเยี่ยมมันเลยนอกจากจะมีญาติคนตายเนี่ยมาด่าตำรวจก็มีน้ำใจตัดภาพไปอีกช็อตหนึ่งหน่อยนะฮะตำรวจนำตัวบอลเนี่ยมาสอบปากคำพร้อมกับทนายในระหว่างนี้เห็นบอกว่าบอลได้รับข้าวเหนียวจากตำรวจโดยเจ้าตัวเองเนี่ยนั่งกินข้าวเหนียวไก่นะฮะด้วยความหิวโหย สุดท้ายตำรวจก็มีน้ำใจจริงเนาะ
ญาติเขาไม่มาเยี่ยม
จะให้มันอดก็กระไรอยู่นะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้เงินใครอีกนะฮะซื้อข้าวเหนียวไก่ให้กินหลังจากมันฆ่าเขา2 ศพโดยวันนี้พนักงานสอบสวนสภ.ศรีบุญเรืองผู้กองนิติพัฒน์จงดาได้เบิกตัวบอลมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับทนายความเนื่องจากข้อหาบอลนี่หนักนะฮะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พยายามฆ่ายังมีเรื่องบุกรุกยังมีเรื่องทำร้ายยังมีเรื่องชิงทรัพย์พกพาอาวุธมีดอันนี้คือประหารเลยนะฮะ เห็นบอกว่าขณะที่สอบปากคำเนี่ยจู่ๆเนี่ยคุณสายยันซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บใช่ไหมแล้วเป็นสามีของคุณแววตาที่เสียชีวิตเดินทางมาที่โรงพักในขณะนั้นเองคุณสายยันเดินผ่านไปยังห้องสอบสวนชำเลืองเห็นไอ้บอลแต่ว่าเบื้องต้นไอ้บอลทันทีที่หันกลับมามันยกมือไหว้ เหมือนกับ นี่ฮะยกมือไหว้เหมือนยังมีสำนึก
ค่ะ
ว่ารู้ว่าเขาฆ่าคุณแววตากับแม่ยายตายแล้ว นี่ฮะ
เป็นไงบ้างครับนอนเต็มที่แล้ว
ครับ
เออ
คือสามีคุณแววตาที่ตายศพสอง
ใช่ ใช่แล้วคุณจริงๆคุณสายันในโดนฟันแต่เมื่อวานฟันไม่เข้าเพราะแกบอกแกห้อย เหรียญหลวงปู่
ไม่เป็นไรแต่ประเด็นคือมันยกมือไหว้ขอเปิดเสียงมันขึ้นมาเลยฮะจะได้ไม่เสียเวลาฮะเปิดขึ้นมาเลยฮะเมื่อกี้
สรุปว่าเราฆ่าเขาด้วยเลย
ครับ
เออสำนึกยังตอนนี้
สำนึกแล้วครับ
สำนึกแล้วอยากขอโทษเขาไหม
ครับ อยากขอโทษทุกอย่างนะครับ
เออ
นี่ถ้าพ้นโทษออกมายังจะกลับไปคบกันอีกไหม
ก็ยังอยากจะช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายที่ยังเหลืออยู่ด้วยกันนะครับ
เออแล้วไอ้ที่ เล่นเกมอ่ะเราติดคุกแล้วไม่ได้เล่นเกมอ่ะ กระหายไหมอยากเล่นเกมมาตอนนี้
ไม่ครับยอมรับสภาพ
ไม่อยากแล้ว
ครับ
ไม่อยากแล้ว
ครับ
เออ เติมเกมเดือนเท่าไหร่เนี่ยครับบอกได้ไหมที่ผ่านมา
300-400ครับเติม
300-400
ครับ
ครั้งละหรือว่าเดือนละ
เดือนละครับ
เดือนละติดมากเลย
ครับ ไม่ติดอ่ะมันก็
อืม
เล่นตลอดนะครับ
เล่นตลอดเลย
ครับก็มีห่างไปเดือนสองเดือนแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ครับ
เดี๋ยวจะหาค่าใช้จ่ายมาช่วยเมียหลังออกจากคุกเหรอหรือว่ายังไงฮะ
มันก็เป็นหนี้ที่หามาด้วยกันนะครับมันก็ต้อง
อืม
อาจจะมี ส่งช่วยบ้างเพราะว่ามัน40 ปีครับ ก็อยากขอโทษนะครับเพราะว่ามันทำแรงไปครับ มันรุนแรงไป
หมา หมาฝากเมียดูแลหมายังไงบ้างฮะ
มาฝากทำข้าวให้หน่อยครับผม
อืม
ไม่ได้ทำให้แล้วครับ
เห็นว่าเรารักเหมือนลูกเลย
รักเหมือนลูกครับ
อืมเมื่อวานได้คุยกับเมียรู้สึกไงบ้าง เมื่อคืนเนี่ย ทำไมเมียถามแล้วไม่ตอบเลย
มันไม่รู้จะตอบอะไรมันทำไปแล้วครับ
ทำไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้ว
แก้ไขไม่ได้แล้วครับ
อืม
ไม่อยากให้ยุ่งเรื่องนี้ครับ
เออ
ผมทำไปแล้วผมก็ต้องไม่อยากให้แกเดือดร้อนเลยด้วยครับ
อืมเขาเป็นห่วงอะรู้ไหมฮะ
รู้ครับ
เออแล้วพ่อแม่เราที่อยู่กรุงเทพอะที่อยู่สมุทรสาครอะ
นะครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงเขาไหม
ไม่อยากให้ไม่ต้องลำบากอะไรกับผมเลยครับก็
ไม่ต้องไปเยี่ยมด้วย
ครับก็
เออ
ไม่ครับ
อ๋อโอเค
ไม่อยากให้เดือดร้อนกันนะครับ
ครับ
ผู้ชมครับนี่คือหมานะฮะที่เจ้าบอลเนี่ยมันรักมาก
อืม ใช่
อย่างที่บอกนะฮะฝากให้ข้าวหมาด้วยอันนี้ฝากเมียกลับมาฮะประเด็นก็คือเมื่อวานนี้หลังจากที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันมีช็อตหนึ่งคุณผู้ชมฮะตอนที่เจอบอลเนี่ยหลังจากมันฆ่าเสร็จ มันก็ไปเดินเตะๆอยู่ริมถนนจนกระทั่งมีตำรวจคนหนึ่งเปิดวงจรปิดขึ้นมาหน่อยฮะขับรถเข้าไปแล้วพยายามไปเจรจากับมันเนี่ยขอให้มันวางอาวุธถูกไหมฮะ
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่ามันคงจะมีสติกลับมาแล้วเปิดวงจรปิดตอนไปเจรจาขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะฮะนี่แล้วมันจะยืนอยู่ริมถนนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะเดินออกมาซึ่งเอาจริงตำรวจคนนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันเกิดบุมบามเข้าไปเนี่ยเกิดมีอาวุธนี่ตำรวจตายเลยนะฮะนี่บอลมาแล้วนะฮะ
ใช่ ค่ะ
นี่แล้วตำรวจก็เหมือนกับคุยดีๆอ่ะแล้วก็เหมือนกับขอดูตัวเจ้าตัวบอกไม่มีอาวุธและอยู่ก็ส่งมือมาให้จับใช่ไหมนี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ทั้งที่เพิ่งฆ่าคนมา2 ศพแล้วก็ขับรถชนคนอีก3 คน นี่ล่าสุดเราไปเจอตำรวจคนนี้เหรอเมย์
ดาบสามารถค่ะดาบตำรวจสามารถนะคะผบ.หมู่ที่สภ.ศรีบุญเรืองบอกว่าพอตอนไปถึงเนี่ยเขาต้องมีการประเมินก่อนว่าณตอนนั้นเนี่ยฆ่าคนตายมาเนี่ยไอ้บอลเนี่ยมีอาวุธอยู่หรือเปล่าเขาเห็นไอ้บอลเนี่ยยืนกินลูกตะขบอยู่ก็เลยดูแล้วก็ลงมาค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาบอกว่ามีอะไรช่วยใช่ชื่อบอลไหมเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยบอลขอบุหรี่เขาสูบเขาก็เลยเหมือนส่งให้เพื่อผ่อนคลายสถานการณ์หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการพาตัวไปที่โรงพักอย่างละมุนละม่อมเนี่ยนะคะซึ่งทางด้านของดาบสามารถนี่ก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
เผานั่งยางบทอยู่ไหน เผานั่งยางอยู่ไหนที่สั่งให้ตามบท
บอกว่าอะไรต่อฮะป่าครับตอนที่เข้าไปจับมันในกล้องไม่กลัวฮะ
ก็ประเมินสถานการณ์อยู่ครับ
อ่า
ก็ได้ถามว่า ตอนเข้าไปครั้งแรกผมถามว่าชื่ออะไรชื่อบอลใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วผมก็บอกผมเป็นตำรวจ
ครับ
แล้วก็ถามว่าน้องยอมมอบตัวไหม
อืม
ก็บอกว่ายอม
อืม
งั้นยื่นมีไหมพี่
อืม
เดินมาหาพี่ยื่นมาไหมพี่
ครับ
ผมก็ หยิบกุญแจมือมาใส่
แต่ตอนนั้นจับปืนไว้ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่คือระวังตัวแล้วไงครับก็ประเมินสถานการณ์ด้วยว่า
อ๋อ อืม
ปฏิกิริยาของคนร้ายน่าจะยอม
ครับ อ๋อมันยื่นมือให้ใส่เลย
ยื่นมือใส่ก็คือผมบอกให้แกยื่นมือมาครับ
เออพอยื่นมือแล้วมันบอกว่าอะไรต่อฮะ
ก็ขอดูบุหรี่
อยากดูบุหรี่
แต่ผมพอดีผมมีบุหรี่แล้วให้แกดูด
อ๋อล็อกแล้วใช่ไหม
ครับเราใส่กุญแจมือแล้ว
เออ
แล้วแกก็ถามว่า
ครับ
ยายคนที่โดนฟันเป็นไง
อ๋อตอนแรกยังไม่รู้ว่าตาย
ยังไม่รู้ครับ
อ๋อ
แกถามผมเลยบอกว่าตายสอง
ตายสองเลย มันแล้วเรารู้สึกตอนบอกมันแล้วเขามันยังไงบ้างฮะมันพูดว่าไง
มันก็เพิ่งสะอึกไม่พูดเลย
สะอึกไม่พูดเลย
ไม่พูด
ถามไหมแม่ว่ากำลังจะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอันนี้จับกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ